ในยุคที่ภัยอันตรายแฝงตัวอยู่ทุกที่ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดในด้านการรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดที่มีเทคโนโลยีเลเซอร์ขั้นสูง กล้องวงจรปิดทั่วไปอาจมีข้อจำกัดในการจับภาพในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท หรือมีแสงน้อย แต่ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์พลิกโฉมวงการด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ขั้นสูงที่พัฒนาเพื่อการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะ ด้วยจุดเด่นที่เหนือชั้น คมชัดทะลุความมืด ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ล่าสุด คุณจะได้ภาพคุณภาพระดับ HD แม้ในยามมืดสนิท ไม่พลาดทุกรายละเอียดสำคัญ การตรวจจับอัจฉริยะ ด้วยระบบ AI ขั้นสูง สามารถแยกแยะและติดตามวัตถุต้องสงสัยได้อย่างแม่นยำ พร้อมระบบแจ้งเตือนทันทีเมื่อตรวจพบความผิดปกติ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 360 องศา พร้อมลำแสงเลเซอร์ ประสิทธิภาพสูงในการดูแลความปลอดภัย เพิ่มขอบเขตการรักษาความปลอดภัยของคุณ ติดตั้งง่าย ใช้งานได้ทุกที่ เหมาะกับทั้งบ้านพักอาศัย สำนักงาน โรงงาน หรือพื้นที่สาธารณะ ประหยัดพลังงาน พร้อมด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ขั้นสูง และมีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัยสูง กล้องวงจรปิดที่มีเลเซอร์ สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยในพื้นที่ที่ติดตั้งได้ เนื่องจากผู้บุกรุกหรือผู้กระทำผิดจะสามารถถูกตรวจจับได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีเลเซอร์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของกล้องวงจรปิดอย่างมาก ทำให้กล้องสามารถเป็นดวงตาที่ 2 ของคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยกล้องวงจรปิดที่มีเลเซอร์ คุณจะอุ่นใจได้ว่า บ้านและทรัพย์สินของคุณได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุด กล้องวงจรปิดที่มีเลเซอร์ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัยสูง และภาพที่มีคุณภาพคมชัด เลือกนวัตกรรมการรักษาความปลอดภัยที่คุณวางใจได้ กล้องวงจรปิดที่มีเลเซอร์ รุ่นแรกในประเทศไทย PBD LASER FORCE ความปลอดภัยที่เหนือกว่า PBD 9888 LB